ความศรัทธา trust บางครั้งก็มีไปปรึกษาเพื่อนบ้าง Playfulness เครียดมากก็ปล่อยให้ชีวิตมีความสุขอะไรแบบนั้น เพราะรอคอยยาวนาน Worth waiting for เพราะอยากรู้ว่าการรอคอยครั้งนี้มันจะคุ้มค่าไหม มันจะดีไหม หรือบางคนรอคอยคนเก่าๆ คนรักเก่า หรือคนในอดีตชาติเพื่อมาเปิดใจกันอีกครั้งหนึ่ง ในรูปแบบที่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีในเรื่องราวของอุปสรรคบางอย่าง การไม่ลงตัวในความสัมพันธ์ หรือติดด้วยสภาวะอะไร สถานะอะไร ก็ลองดูนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกความสัมพันธ์นะคะ รักทางเลือกก็ดูได้ เป็นความรักแบบ แอล จี บี ที ก็ได้ ความรักแบบทุกรูปแบบแหละนะคะ